อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับ ชาวบ้านที่อุดรธานีเขาเดือดเลยครับเขารวมตัวกันขับไล่ผู้ใหญ่บ้านครับ กล่าวหาว่าผู้ใหญ่บ้านคนนี้อมเงินกฐิน สามแสน บาทครับ แถมยังมีกิ๊กอีกด้วย งานนี้เมียหลวงไม่ยอมก็เลยทำสิ่งนี้เกิดขึ้นเลยครับ
ขอจะเอาให้ให้บ้านตานั้นสิยอมบ่ยอมบ่
ตายตาย
ยอมบ่ โอ้ย ให้คุณพันมือนี่เลยยอมบ่ยอมบ่เอากุญแจมา บอกแพงไว้ให้หยังมือให้เขาแล้วไปหยังลูก มันมันมันเนี่ย ก็สิเอานี่ละเอา เอามองมันตายหั่นน่ะมันก็ย้อนให้
โอ๊ยอะไรคุณกาย โอ๊ย นี่คือโอ๊ยอะไร
ก็เมียจับกล่องดวงใจเลยอะหมับเข้าให้
บีบ
บีบเลย
เหรอ
ร้องโอ้ยเลยเออเป็นไงล่ะ
โอ้โห โอ้ยอมสิทีนี้ใช่ไหมคะ
เออแล้วชาวบ้านก็ให้กำลังใจกันเต็มเลยนะ
เอา โอ้โห
เออ
มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นจะยอมหรือไม่ยอม
เออ คือเมียไม่ยอมเมียผู้ใหญ่บ้านไม่ยอมคือจับได้ว่าขับรถพากิ๊กไปเที่ยวครับแล้วกิ๊กคนนี้ก็เป็นเมียของชาวบ้านด้วยนะเป็นเมียคนอื่นเขาด้วย
อืม อืม ผู้ใหญ่บ้านทำไมทำอย่างนี้กับลูกบ้าน
เออไม่รู้จริงหรือเปล่านะเราก็ไม่รู้นะแต่ข่าวมาว่าอย่างนี้เป็นการกล่าวหาคุณผู้ชมก็ต้องให้ผู้ใหญ่บ้านชี้แจงในมุมของตัวเองด้วยนะครับคือตอนนั้นเองเมียเนี่ยล้อมเลยล้อมรถผัวตัวเองที่เป็นผู้ใหญ่บ้านช่วยกันกับชาวบ้านลากผัวลงจากรถเมียของผู้ใหญ่บ้านเองเป็นแกนนำเลยครับใช้วิธีบีบของลับครับจนฝ่ายชายไม่สามารถต่อสู้ดิ้นรนได้ทำได้อย่างเดียวร้องโอ้ยโอ้ยแบบนี้นะครับสุดท้ายยอมให้กุญแจรถกับเมียไปเอาแล้วกิ๊กล่ะที่มาด้วยกันนะผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่อยู่ในรถยังไง
อ่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เดินหนีไปอีกทางครับ
โอ้ไม่อยู่แล้วใช่ไหมอ้าวต่อมาเรื่องนี้นะปลัดอาวุโสอำเภอพิบูลรักษ์ไปคุยกับชาวบ้านปลัดไปคุยเลยขอข้อยุติก็แล้วกันเดี๋ยวจะเรียกผู้ใหญ่บ้านมาพูดคุยเดี๋ยวจะมีทางเลือกให้สองทางหนึ่งลาออกเองไหม
ไม่อยู่ ครับ
หรือสองถ้าไม่ลาออกเดี๋ยวอำเภอจะตั้งกรรมการสอบสวนเสนอไปถึงผู้ว่าให้ผู้ว่าไล่ออกเออส่วนสาเหตุชาวบ้านบอกว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอมเงินกฐินวัดเกือบสามแสนเอาไปใช้ส่วนตัวใช้อะไรก็ไม่บอกชาวบ้านพอถามก็บอกสร้างโน่นไงสร้างนี่ไงแต่ไหนอะใบเสร็จไม่เห็นเลยแล้วไม่พอทำเรื่องผิดศีลธรรมอีกไปเอาเมียชาวบ้านมาเป็นเมียตัวเองจนผัวของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยทุกข์ใจทุรนทุรายแทบจะบ้าอยู่แล้วพอไปขอให้ลาออกก็ไม่ยอมบอกไม่ผิดไม่ผิดชาวบ้านเดือดจัดก็เลยเป็นภาพนี้นี่คือมุมที่ชาวบ้านบอก
อืม อยากรู้ฝั่งผู้ใหญ่บ้านจะชี้แจงยังไงนักข่าวของเราไปหาผู้ใหญ่บ้านเลยผู้ใหญ่แสวงยังไงเรื่องราวข้อเท็จจริงเป็นยังไงกันแน่เนี่ยนะครับทางผู้ใหญ่แสวงเนี่ยปฏิเสธบอกกับนักข่าวเราว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ไม่ขอชี้แจงครับทั้งเรื่องเอาเมียชาวบ้านมาเป็นเมียตัวเองแล้วก็เรื่องของเงินกฐินของวัดขอให้เป็นไปตามที่ทางอำเภอตั้งกรรมการสอบแล้วกันทางอำเภอว่ายังไงผมก็พร้อมลาออกครับ
ค่ะ อืมก็รอผลจากทางอำเภอว่าอย่างนั้นนะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ